สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Finzociety นั่นเองค่ะ ร่วมกับฟังกี้ทีวีวันนี้เรามายืนกันอยู่ที่หน้าร้านฟังกี้วิลล่า thonglor ซอย 10 นั่นเองค่ะ มาร่วมสนุกกันกับคอนเสิร์ตจากพี่ๆวงมิสเตอร์ทีมทั้งยังสนุกกับกิจกรรมการกดไลค์กดแชร์ ผ่านหน้า Facebook Fanpage ของเรานะคะ ถ้าอยากจะรู้กันแล้วว่าข้างในมีความสนุกแค่ไหนนะคะ ตามไปดูกันเลยดีกว่า
ชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยืนตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งแย่ยิ่งบ้ากันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรแล้วทำให้ใครก็รอทั้งคืน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาจากกิจกรรมของ Finzociety นั่นเองค่ะ วันนี้มาเที่ยวคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ครับวันนี้มากับพวกพี่ๆโอ้สนิทกันมาก
รู้จัก Finzociety หรือยังคะ
ยังเลยครับอยากรู้จักเหมือนกันครับ
ค่ะในส่วนของ Finzociety ของเรานะคะ ก็จะเป็นเว็บเพจจาก Facebook อะค่ะ ให้ทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันวันนี้ถ้าพี่อยากมีรูปนะคะ
ครับ
กับกิจกรรมของเราก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ได้เลย วันนี้มาวันนี้คิดว่าจะฟินหรือเปล่า
มาวันนี้ยังไงก็ต้องฟินแน่นอนครับ
ถ้าวันนี้ฟินแล้วไหนนิยามคำว่าฟินให้หนูฟังนิดนึง
คิดว่าอาจจะเป็นการที่เรารู้สึกสะใจหรือว่าประทับใจอะไรกับบางสิ่งบางอย่าง
เหตุการณ์ที่พี่คิดว่าฟินที่สุดแล้วคืออะไรคะ
เรียนจบมหาลัยแล้วทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจมากกว่าเพราะว่ารอนานมาก <laughs> คือเขารอเขาระยะเวลาการรอของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เป็นคนดีมากนะคะ ในเมื่อเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าฟินที่สุดก็คือการเรียนจบอย่างนี้
ครับ
ไหนโพสท่าที่แบบ ฟินที่สุดในชีวิตแล้วเรียนจบแล้วทำท่ายังไงเอ่ย นิยามคำว่าฟินในชีวิตของพี่สองคนคืออะไร
สบายสบายอะค่ะ ฟินแล้ว
เราต้อง
ไม่แคร์ don't care anything แอบพ่อเที่ยวค่ะ ฟินมาก
ตอนอายุเท่าไหร่คะ
18
อยาก
คำว่าฟินก็คือรู้สึกว่าทำอะไรแบบสุดๆแบบทำแบบว่าเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่แคร์อะไรอ่ะคือเต็มที่แล้วโดดเรียนเลยค่ะ
ไม่แคร์เลยชีวิตละ แล้วโดน
ฟินมากอ่ะ
จับได้ไหม
โดนพ่อจับได้ฟินกว่าพี่โดนตีอ่ะ
เฮ้ยพี่ไปคนแรกพี่มากับแฟนหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะเพื่อนค่ะแค่
มากับเพื่อนวันนี้เขาโสดนะจ๊ะ
โสดสองคนเลย
ค่ะ
วันนี้นะคะคิดว่าจะหาคนที่เรารู้สึกฟินกลับบ้านไหม
ไม่อ่ะพี่
ไม่ใช่ไหม
อยากได้อยู่
เบื่อ
เฮ้ยอยากอะไรนะอะไรนะอยากได้อยู่
อยากได้อยู่ อยากได้อย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย วันนี้จะฟินหรือจะ fail อยู่ที่ฟังกี้เนี่ย
ฟินสิพี่
ฟิน โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอกครับ
ไหนนิยามคำว่าฟินให้เราฟังนิดนึง
เสร็จครับ
เสร็จอะไรคะไหนเล่าขยายความ
เสร็จหมายถึงว่าก็เสร็จอ่ะก็คือเสร็จอะเคยเสร็จปะล่ะ
แล้วพี่เคยเสร็จหรือเปล่าคะ
เคยดิครับ
เคยอะไรเสร็จล่ะ
เอาเสร็จอ่ะ
เสร็จเร็วด้วย
เอาเสร็จ แต่ว่าวันนี้อยากจะรู้นิดนึงว่าในชีวิตที่ผ่านมาทำอะไรแล้วฟินที่สุด
ก็มีครั้งหนึ่งไปเที่ยวแล้วก็ได้กลับบ้านมา
ได้กลับบ้าน
ได้กลับบ้านได้กลับ
ได้อะไรได้หญิงได้ข้าว ได้ความจริง
คือที่เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนเข้ามาด้วยแล้วก็ อยู่ดีเขาก็กลับพร้อมกับเราทั้งคู่ แล้วเราก็ double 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 ฟินไป
เฮ้ยแล้วยังติดต่อกันทุกวันนี้ไหม
ไม่
พี่ไม่ติดต่อหรือเขาไม่ติดต่อพี่
เราเข้าใจกันดีใช่
คนแพ้ต้องดูแลตัวเองว่างั้น
ใช่ไม่แพ้เรา win win ครับเสมอกัน
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
โบลิ่งค่ะ
แนนกับโบลิ่งวันนี้มาเที่ยวฟังกี้วิลล่าบ่อยกันหรือเปล่า
ไม่บ่อยไม่บ่อยเดือนละ2 วันค่ะ
เดือนละ2 วันค่ะนิยามว่าฟินให้ตองฟังนิดนึงว่า แต่ละคนมีนิยามว่ายังไงบ้าง
ฟินคือบรรลุ ฟินคือบรรลุบรรลุความรู้สึกสุดยอดทางอารมณ์
ความรู้สึกที่แบบว่าทั้งชีวิตมาเกิดมาแล้วแบบทำแบบเนี้ยเราฟินที่สุดอะ
ก็เวลาไปเที่ยวค่ะพี่ก็ชอบดูผู้ชาย ยิ่งใส่เชิ้ตนะยิ่งชอบเลย คือเสื้อเชิ้ตแล้วคือแบบว่ามันได้อารมณ์อะค่ะ
คล้ายๆเป็นพวกจิตเภทอะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเห็นกางเกงในเราเสร็จเลยนะอันนี้เห็นพวกเธอเราเสร็จบรรลุบรรลุบรรลุ
แล้วคนนี้ล่ะการ
ฟินได้ทุกเรื่อง กินข้าวเหนียวมะม่วงก็ฟินได้โอ้โหเวลาแบบว่าข้าวเหนียวมะม่วงนะมันเย็นๆหวานๆติดฟันแล้วแคะอะไรเงี้ยแล้วแบบน้ำกะทิแบบข้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย
ฟิน
ทำหน้าฟินตอนเคี้ยว
โอฟินโอฟิน
แล้ววันนี้มาฟังกี้อย่างเงี้ยคิดว่าจะฟินหรือจะ fail กัน
คง fail อะค่ะเพราะว่ามากินเหล้าเฉย
อาจจะสมมติลับหลังแฟน
ๆค่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ต่อหน้าแฟนอะ
ก็ไม่ยุ่งไม่เมา ได้หางตา
เปลี่ยนอารมณ์ได้เอาสิ ถามนิยามฟินของแต่ละคนดีกว่านะคะเริ่มที่คนแรกเลยก่อน
สบายตัว
มีความสุขครับ อะไรก็ได้ที่อะดรีนาลีนพลุ่งพล่าน ทำอะไรก็ได้ให้ทำแล้วมีความสุข
ไหนเป็นเพื่อนกันแบบนี้เล่าร่วมกันเลยละกันประสบการณ์อะไรที่คิดว่าทำร่วมกันแล้วแบบฟินอ่ะ
ฟินคนเดียวครับ ก็ฟินกับคนเนี้ยครับ
เฮ้ยฟินกับคนนี้ว่า
ไม่เรื่องคนนี้เรื่อง
ทำอะไรกันแล้วฟินเนี่ยกับคนเนี้ย
ผมเป็นพี่น้องกัน
เอาเป็นพี่น้องกันไม่ถ่ายหน้าเร็วหน้าเหมือนกันว่าสมองถูกต้องป่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วเขาก็อยู่กับใครไม่รู้
อยู่กับใครอยู่ใครไม่รู้ว่าคนไม่รู้คือใคร
แล้วก็แป๊บนึงผมก็ได้ยินเสียงว่าสบายตัว
แล้วถ้าอย่างวันนี้วันเกิดเพื่อนหาอะไรเพื่อนฟินหรือยัง
โต๊ะข้างๆเลยครับ เด็ดมาก
เด็ดยังไงคะ
มันใหญ่มากอะพี่
มันใหญ่มากจ้าที่เจ้าภาพฟินที่สุดในชีวิตเอาตัวเองแล้วกันไม่ต้องว่าให้เพื่อนแล้วแล้วตอนนั้น
ก็คือแบบว่าไปเที่ยวแล้วมันก็แบบมันทั้งฟินทั้ง fail นะพี่
มันผสมกัน
มัน fail ก่อนแล้วค่อยฟินเขาล่มผมไม่ล่ม
เฮ้ยใครล่ม
ย้าย
มันคึกมากอะครับ
คือเขาล่มแต่ผมไม่ล่ม
ใช่แค่นั้นแหละ
เขาบอกว่า
จบแล้ว
จนเสียดท้อง
เขาเรียกกับผมเหลือ
จนเจ็บท้อง
จนเจ็บท้อง
เสียดท้องครับ
โอเคถ้าวันนี้ฟินกันแบบนี้คิดว่าเที่ยวฟังกี้วันนี้จะฟินหรือจะ fail
ฟินครับ
เฮ้ย เอาละค่ะวันนี้อยู่กับหนุ่มแซบแซบเวอร์ที่สุดในวงการพี่กันเดอะสตาร์
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้กันเดอะสตาร์
วันนี้พี่กัน
ครับ
มาทำอะไรที่นี่
วันนี้ก็ได้เป็นเกียรตินะครับเป็นพิธีกรของช่อง Funky Villa TV นะครับ
มีนิยามคำว่าฟินว่ายังไงคะ
ฟินเหรอถ้าพูดถึงฟินก็คิดถึงผู้หญิง อ่ะฟินแบบน้องฟินมากอ่ะน้องฟินน้องหน้าแบบ น่ารักก็เป็นอะไรที่สวยงามหรือว่าเป็นอะไรที่ง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
ผู้หญิงง่ายๆเหรอ
ง่ายง่ายง่ายไม่รู้ว่าต้องลองครับ
27 ปีที่ผ่านมาอะไรพี่กันทำแล้วฟินที่สุด
การเป็นคนที่ผ่านการบวชมาแล้ว3 ปี ผมคิดว่า ชีวิตผมฟินมาก
โอ้ตายละเข้าแบบนี้แล้วไปไม่เป็นเลย
พิธีกรน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เอ้ยแล้วคืนนี้พี่กันบอกว่าคืนนี้จะ
ครับ
อะไรที่ทำให้พี่กันฟินบ้าง
ณตอนนี้ผมฟินมากที่ผมได้อยู่ฟังกี้วิลล่า
เพราะ
และฟินที่ทำให้ผมมีวันนี้ทำให้ผมได้เป็นพิธีกร แล้วก็ฟังกี้วิลล่าร้านนี้คือผมรู้สึกว่ารู้สึกดีกับร้านนี้นะครับ
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
5 ปีครับ
5 ปี
นี่เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับนี่เราพูดมาจากนี่ครับ
ไหนคะ
หัวนมไม่ใช่ครับหลังหัวนมก็คือหัวใจครับผมพูดมาจากหัวใจจริงๆนะฟังกี้วิลล่าครับขอเชิญชวนเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเที่ยวฟังกี้วิลล่าผมรับประกันว่าฟังกี้วิลล่าเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับลองมาเที่ยวกันดูครับสัมผัสบรรยากาศใหม่นะครับอาหารอร่อยเพลงเพราะวงดนตรีสุดยอดครับ
ถ้าใครอยากจะฟินกับพี่กันก็เชิญได้ที่
ฟังกี้วิลล่าครับ และอย่าลืมติดตามชมฟังกี้ทีวีได้ที่ YouTube นะครับและ on air สดๆที่ร้านฟังกี้วิลล่าทุกวันครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันกับสองหนุ่มเลยแล้วกันนะคะวันนี้สัมภาษณ์นิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อเพชรครับ
ชื่อดิวครับ
พี่เพชรกับพี่ดิวนิยามคำว่าฟินว่ายังไงบ้างเริ่มที่พี่เพชรก่อน
อ๋อก็คือการ ออกมาเจอเพื่อนฝูงแล้วเพื่อนฝูงก็ไปเจอผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่ก็
พี่ดิว
แล้วพี่ดิวล่ะ
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆครับ
เล่าประสบการณ์ฟินดีกว่าสองคนนี้เอาทีละคนแล้วกันเริ่มที่พี่เพชร
ก็พาสาวไปเที่ยว
สาวคนนั้นต้องเป็นยังไงสรีระ
ก็ สาวหมวย
สวย
ญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นเอาอีกได้ไหม
อันนั้นโอเคเลยเสร็จแล้วก็พอพาไปเที่ยวเสร็จแล้วก็ไปส่งเขา แค่นั้นเองส่งที่ห้องแล้วก็กลับ
แล้วพี่ขึ้นด้วยขึ้นไปส่งได้ไหม
ขึ้นครับแต่ถ้าเขาบอกว่า หาพี่จอดตรงนี้นะโอเคอีกเรื่องนึง
แล้วผู้หญิงบอกว่าพี่คะแบบว่าเข้ามากินน้ำก่อนพี่ทำไงเข้าไหม
ก็บอกว่า
ก็เข้า
ขอสักถ้วยหนึ่ง
ประสบการณ์ฟินของพี่คืออะไร
ได้รู้จักเธอมั้ง
รู้จักเธอคนไหน
รู้จักเธอหลายๆคนข้างใน
ที่ฟังกี้หรือเปล่า
ที่ฟังกี้ครับ
วันนี้หรือวันไหน
ทุกๆวัน
ทุกๆวันปกติมาบ่อยอะคะ
ก็อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งครับ
แล้วได้ใครกลับบ้านมั้ง
พี่เป็นคนที่ไม่ใจง่ายอะครับ ก็ได้แค่สะกิดสะกิด
แล้ววันนี้คิดว่าจะฟินหรือว่าจะ fail ที่ฟังกี้วิลล่า
คงฟินมั้งครับเพราะ
ฟิน
ว่าชอบสนุกสนานสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
ชอบสนุกสนานเจอสาวที่ฟินหรือยัง
ก็เดี๋ยววันนี้คงตามหาเธอให้เจอครับ
ค่ะแล้ววันนี้อยู่กับสองสาวสุดสวยและน่ารักนะคะวันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินค่ะ ชื่อนิวค่ะ
มินกับนิวเป็นเพื่อนกันมานานหรือยัง
ไม่นาน
ไม่นาน
สักพักเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้แบบไม่รู้จักกันเลยแต่ว่า
คือไปทำงานด้วยกันแล้วก็รู้จักกันแล้วก็มาเที่ยวด้วยกัน
งั้นนิยามเลยแล้วกันว่าความว่าฟินของพี่คืออะไร
ฟินของมินเหรอคะแหมเมื่อกี้เองค่ะ เจอนัก กีตาร์โอ้โหฟิน ฟินน่าหลงอ่ะ
ได้ยังไงเขาตี
เขาแบบ มันแบบ หน้าหวานอะแบบกีตาร์ท่าแบบเท่
เฮ้ยใช่เหมือนกันเฮ้ยได้เหมือนกันได้เห็นเหมือนกัน
เล่าประสบการณ์ฟินให้ฟังสักนิดนึงว่านะคะตั้งแต่เล็กจนโตมาอะไรที่ทำแล้วฟินที่สุด
ไปเที่ยวทะเลกับแฟนนี่
ทำไม
เจ๋งแหมโรแมนติกเนาะอะไรอย่างงี้
ทำอะไรกันโรแมนติกอ่ะ
ไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยแซวแซวแหม เราก็ต้องนิดนึงเหม็นอะไรอย่างงี้ตอนคืน
เสร็จทุกรายไหม
เย้ยนั่นน่ะดิ ถ้าไปกับแฟนก็ต้องเสร็จเฮ้ย
อันนี้คือฟินเลยใช่ไหมกี่วันไปกี่วันไปกี่วัน
สัก2 คืนนะ
เอ้ย2
คืนเดียวไม่พอ
แล้วตอนนี้มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
ถ้าแฟนไม่อยู่ถ้าสมมติว่าแฟนไม่ได้ดูอยู่
โสดมั้งเอ๊ะ
กีตาร์เมื่อกี้ว่าไงต้าแบบ
หล่อมาก
กีตาร์หล่อ
มาก
ฮัลโหลขอเบอร์ไหม
เฮ้ยนิดนึง ขอเบอร์ดีกว่า
เอาวันนี้จะฟินหรือจะ fail
โอ้ฟินดิพี่
เมื่อกี้ก็ฟินไปแล้วจบละใช่ไหม เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับหนึ่งกลุ่มศิลปินวง Yesterday เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเริ่มที่คนแรกเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่ออาร์ตครับ
สวัสดีครับผมอัดครับ ครับผมปาร์คครับผม ผมบอยครับ
ค่ะตอนนี้มีซิงเกิลอะไรที่ล่าสุดเลย
ถ้าล่าสุดเลยก็เป็นเพลงประกอบละครนะครับพรผมอลเวงก็ชื่อเพลงอยากให้เธอได้ยินหัวใจครับ
มากันเป็นวงอย่างนี้ต้องมีเรื่องฟินๆกันทั้งวงแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้นิยามคำว่าฟินนิดหนึ่งเดี๋ยวเริ่มต้นที่คนนี้เลย
น่าจะเป็นอะไรที่แบบ มีความสุขมากๆจนเกินจะบรรยายยิ้มทั้งวันไปทำอะไรก็ได้อะแต่เดินออกมาแล้วแบบ
ใบไม้กระดิกยิ้มไหมคะ
ใช่ครับใบไม้กระดิกก็ยิ้มฟินเลยออกแนวบ้า
เหมือนคนบ้า
ทำคนบ้า
อะไรพี่ล่ะคะ
ครับก็สำหรับผมครับสำหรับถ้าฟินมันก็คือเหมือนแบบมันใช่อะอะไรเงี้ยมันใช่อะคือแบบโอ้โหเนี่ยแหละ
ทำอะไรก็ได้ครับที่มันสุดๆอะครับอาจจะเป็นการดื่มสังสรรค์อะไรเงี้ยครับถ้าเมาก็ได้ยินกลับบ้านนี่ฟินสุดๆเลยครับ
น่าจะหมายถึงสิ่งที่ทำแล้วก็ happy ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องที่ทั้งวงฟินที่สุดนี้เล่าประสบการณ์ให้เราฟังสักเรื่องหนึ่ง
เหมือนเป็นการแกล้งกันแล้วไปขอเบอร์หญิงดีกว่าไปขอเบอร์สาว
ใคร
มันเหมือนกับว่าเราชอบเล่นกันครับ
ค่ะ
คนให้ออกเป่ายิงฉุบเสร็จปุ๊บคนที่ซวยก็คือแบบว่าพวกเราก็ฟินเนี่ยเราแบบโอ๊ยก็เด้งเราแกล้งเพื่อนคือมันจะเป็นอะไรที่แบบ ลำบาก
คือมีความสุขแล้วก็เพื่อนก็
ใช่
สำเร็จ
ใช่
ความอายของเพื่อนคือความสุขของเรา
ใช่ ใช่มันคือความฟินของเราครับสำหรับความอายของเพื่อน
พี่ดีกว่า
ครับ
พี่มีเรื่องฟินอะไรที่สุดในชีวิต
วันนั้นได้ไปแจมกับวงพี่ๆวงซิลครับที่บิ๊กเมาน์เทนแล้วขึ้นเวทีใหญ่คือแบบว่า คนดูประมาณแบบ2-3 หมื่นอ่ะมันแบบเป็นอะไรที่แบบโคตรฟินจริงๆครับใช่ครับ
พี่เลยละกัน
ของผมก็ การทำอะไรก็ได้ครับแล้วที่ไม่ได้คาดหวังไว้ครับแล้วมันได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เช่นเรื่องอะไร
เล่นมาเช่นมาเล่นดนตรีอย่างเงี้ยแล้วก็ได้หญิงกลับบ้านไปฟินสุดๆเลยครับ
ก่อนจะจากกันไปให้พี่ฝากผลงานกันดีกว่า
ครับก็ยังไงก็ฝากเพลงล่าสุดนะครับอยากให้เธอยินหัวใจแล้วก็เพลงอื่นๆด้วยก็ดาวน์โหลดได้ไหมดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 1234555นะครับหรือว่าถ้าอยากเข้าไปพูดคุยกับพวกเรานะครับก็ได้ที่ www.facebook.com/yesterday ครับ yesterday สะกด YESSIRDAYS ครับ
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับสองสาวสุดเซ็กซี่ที่สุดนะคะกับแม็กซิมนะคะปีล่าสุดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับพวกเธอดีกว่าว่าพวกเธอเป็นไงบ้างสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อปานินค่ะอย่าลืมเชียร์นะคะแม็กซิม2013
ชื่
อจ้าจ๋านะคะ
นะคะวันนี้จะถามนิดหนึ่งว่านะคะความรู้สึกนะคะความคิดว่าคำว่าฟินของแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มที่คนนี้เลยค่ะ
ค่ะคำว่าฟินนะวันนี้อ่ะฟินสุดๆแล้วก็คือวันนี้นะคะเข้ารอบ 20 คนแม็กซิมนะคะฟินจริงๆค่ะ
แล้วคนนี้บ้างในชีวิตนี้ฟินอะไรที่สุดในชีวิต
เอาง่ายๆ
ค่ะ
ไม่ต้องตอบแล้วกันว่าอะไรที่ฟินที่สุดแต่ว่าดูหน้าเอา
นี่นะคะแล้ววันนี้มาฟังกี้วิลล่าแบบนี้เจอสิ่งที่ฟินหรือยังคะ
เจอแล้วค่ะ ก็ง่ายๆพวกเราสองคนเดินเข้ามาในร้านนะคะก็โดนลุมถ่ายรูปกันเต็มเลยจะไม่ถ่ายได้ไงก็ดูนมสิ
ใช่ว่าจะบอกว่าเขาไม่มองหน้าเรา
เรียกได้ว่านะคะ
ฟินด้วยฟิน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 
อันนี้อกใหญ่นะคะแต่ว่าของหนูถึงอกจะเล็กแต่ถ้าได้นอนซบแล้วจะติดใจค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราให้แม็กซิมสองสาวฝากผลงานกันสักนิดนึงดีกว่า
ก็เข้ารอบนะคะมิดแม็กซิม2013 แล้วนะคะก็ช่วยโหวตให้ด้วยนะคะจ้าจ๋าเบอร์ 9จ้า
อีกท่านเลย
ค่ะชื่อนินนะคะหมายเลข 20 นะคะแม็กซิม 2013 ค่ะอย่าลืมเชียร์นะคะแล้วก็ติดตามกิจกรรมพวกเราได้นะคะเราจะเก็บตัววันที่ 1-4 นะคะที่หัวหินก็คงจะได้เห็นใส่บิกินี่นะคะก็คืออาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่านี่กับจ๋าไม่เคยใส่บิกินี่เลย
เห็นรูปแบบนี้แต่ว่าไม่เคยใส่บิกินี่เลยนะคะ
ใช่ติดตามนะคะของพวกเราได้นะคะ
ว้าวรักใครชอบใครนะคะก็อย่าลืมโหวตสองสาวสุดสวยด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับสาวแม็กซิมปีล่าสุดเลยละกันวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมนะคะ กับความสนุกของคอนเสิร์ตจากมิสเตอร์ทีมที่ฟังกี้วิลล่า thonglor ซอย10ของเรานะคะ และอย่าลืมค่ะติดตามกิจกรรมดีๆกันได้ใน Finzociety www. นะคะ facebook.com/finpage ได้เรื่อยๆเลย อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆ อย่างฟังกี้วิลล่านะคะ thonglor ซอย10นะคะ และสำหรับกิจกรรมพิเศษพิเศษแบบนี้ Finzociety ของเราจะไปท่องเที่ยวกันที่ไหนนั้น ต้องติดตามกันได้ใน www.facebook.com/finpage อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ ฟินใบตองนะคะ วันนี้หมดหน้าที่แล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ